ค่ะวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนที่นี่ค่ะ วันนี้ต้องการกำลังใจเป็นพิเศษ
ยังไงอะเพราะว่าเป็นการออกงานครั้งแรกของทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
เปล่า
ฮะ
เพราะว่าเป็นการทำอาหารครั้งแรก
อ๋อ
อ๋อ
ตื่นเต้นตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่คุณมาถูกทางแล้วเพราะว่าหม้อทอดฟิลิปคือง่ายมาก
ค่ะ เอาวันนี้เรามีผู้ช่วยคนสำคัญค่ะ
อ่า
ใช่แล้วนะฮะสำคัญมากๆเลยนะฮะอ่ะต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่านี่คือเป็นปกติไม่ไม่ค่อยทำอาหารถูกไหมฮะ
ค่ะ
นนกุลทำไมลูก
ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันครับ
เออ
ครั้งเนี้ยจริงๆเอาตรงที่ผมรู้สึกว่าอยากมางานนี้มากๆเป็นเพราะว่ามางานเนี้ยผมจะได้ชิมของรับประทานอาหารที่พี่แอฟทำให้ผมเป็นครั้งแรกครับผม
ปกติปกติอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เฮ้ย
อะ
ไม่ไม่ต้องกลัวมันง่ายจริงๆมันแค่ใส่ลงไปปุ๊บแล้วกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ
เออครับผม
เจ
แล้วก็เดินสวยๆไปดูซีรีส์
เอาง่ายง่ายก็อย่าบอกเขาสิว่ามันง่าย
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเคปกติเขาชอบทานอะไรแอปรู้ไหม
ชอบทานอะไรครับ
อุ้ยมองตากันนะ
อ่า
เหมือนเป็นเหมือนเป็นแบบฉันไม่อยากอยู่ใกล้อะ
ไม่มองตานี่คือส่งคลิปว่าเอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเราไม่เห็นได้เตรียมกันก่อนเลย
อ๋อ ปกติชอบทานอะไรครับ
แอปเหรอคะ
ใช่
ของหวานครับ
ของหวาน
ชอบทานของหวานอะไรก็ได้ที่เป็นของหวานชิ้นเล็ก
ของหวานอ่าเมื่อกี้ถามแอปอะทำไมนนกุลตอบแทน
ๆอะไร
ไม่จะได้ข้ามของแอปไป
อ๋อ
อ่าไม่ได้
จะได้ไม่ต้องตอบ
ไม่ข้ามไม่ข้าม
เออแล้วนนกุลนนกุลล่ะชอบชอบทานอะไรเอ่ย
อ่า
เขาเหรอเขาเป็นแบบแมนแมนอ่ะเขาก็ชอบของคาวเขาทานของหวาน
อ่า
เออ
น้อย
ใช่
คือแทบไม่ทานเขาก็คงไม่ทานเลยของหวานทุกวันนี้เหมือนทานทานเป็นเพื่อนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋ออย่างอย่างที่แอปเกิดบอกว่าแอปไม่ค่อยได้ทำอาหารแต่นนกุลนี่เคยทำให้เราทานบ้างไหม
ไม่
ไม่
ไม่ไม่เคย
นี่คือครั้งแรกเหมือน
เคย
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหมือนกันครับ
กันเหรอ เฮ้ยเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่คือเฮ้ยนี่คือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
อ๋อแอปแอปแอปใจ
ปกติจะซื้อให้ซื้อให้กันอย่างเดียวใช่
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะไร
พี่พี่เอกกี้แบบใจไม่ดีแล้วครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ
กดดันเลย
เอออ่ะเดี๋ยวอ่า
ชอบทานของกรอบ
ชอบทานของทอดของกรอบหุ้ยดี
ใช่ค่ะ
อันนี้รีดน้ำมันออกหมดเลยเลิศมาก
หมูกรอบไก่ทอดไส้กรอกทอดถ้าอาหารประจำกองถ่ายก็ไส้กรอกทอด
ครับเออส่วนนนกุลนนกุลมองอะไรลูก
มองมองมองของหวานนะฮะของหวาน
มองของหวานก่อนนะฮะเมนูความแบบความกรอบชอบทานอะไร
ถ้าที่ผมชอบทานก็จะเป็นเนี่ยแหละฮะที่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 พี่เขาพูดไปเลยพวกไก่ทอดหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าไอ้ของพวกเนี้ยคือมันให้โปรตีนด้วยแล้วมันถูกปากเรา
เออพวกหมูกรอบ เออ อืม
ใช่
แล้ววันนี้บอกเลยว่าวันนี้เราจะใช้หม้อทอดของฟิลิปนะที่เป็นสองตะกร้า
อืม
คุณได้คิดเมนูอะไรมาฝากหลายๆคนซึ่งวันนี้เนี่ยผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะฮะซึ่งเป็นผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะฮะที่จะได้มาทานฝีมือของทั้งคู่นะฮะอ่าเตรียมตัวนะฮะ
ครับผม เต็มตัว
เราต้องมั่นใจแอปก็ต้องมั่นใจฮึบ
ค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อมั่นมั่นใจมาก
มั่นใจลูก <laughs> ว่าเออเมนูอะไรเอาแอปก่อนเมนูอะไรที่วันนี้จะ
ๆอ๋อที่วันนี้เตรียมเหรอคะข้าวมันไก่ทอด
เออ
ค่ะ
ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
อ้าวแน่นอน
จะได้จิ้มฝีมือของแอปด้วยอ่ะ
แน่นอน
<laughs> ดูนนกุลนนกุลล่ะครับเออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นของผมเป็นเอ่อพายสตรอเบอรี่ครับ
พายสตรอเบอรี่นะฮะอ่ะโอเคงั้นเรามาที่
พายสตรอ ครับผม มีแป้งมีไข่
ทำไมมองตามองตาแอปตาใสมากเลยอะเลยมีอะไรบ้าง
กินเลย
มีอะไรบ้างลูก
ก็ของของพี่แอมเขาจะทำไก่ทอดให้ผมทานใช่ไหมก็จะมีไก่นะฮะมีไข่มีแป้งนะครับผมแล้วก็อันนั้นเป็นข้าวที่หุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ แป้ง เป็นข้าวอุ้ยข้าวก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เราทำแต่ไก่
เราทำแต่ไก่
<laughs> ของคุณเป็น
ของผมก็เป็นพายสตรอเบอรี่นะครับ เอ่อก็จะมีของตกแต่งนะครับพวกสตรอเบอรี่ดอกไม้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะครีมใช่ไหมครีม
คัสตาร์ด
ครีมเอแคลร์คัสตาร์ดครับผม
เออ นะฮะ เพราะฉะนั้นพร้อมไหม
พร้อมครับผมผมจริงๆผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมผม
ก็มัน
เอางั้นเราสลับ
แค่เอาไปอบ
ง่าย
กันได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
งั้นสลับกันได้ไหมคะ
ไม่คอนเซปต์คือทำให้ผมทาน นะครับ
อะไรคะ
เปล่าค่ะ
อะไรคะ
ดีชอบ เร็วสิ เธอกดอุณหภูมิพร้อมๆกันเลย
อ้าว
เริ่มเลย
กดเลยเหรอ
อธิบายด้วยเร็ว คุยกันแบบอธิบายเหมือนอยู่กันสองคน เหมือนพวกเราไม่อยู่ตรงนี้
ครับ
เหมือนทำอยู่ที่แบบในครัว kitchen in the kitchen
ก็ก่อนก็ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว พี่เอาไก่ไป
อันนี้คือจะเป็นคนทำนะแต่เขาเข้าภาคให้
ช่วยกันไงช่วยกัน
ยังไงนะคะ
อ่าเขาเขาบอกว่าอ่าไก่ชุบ ไข่
เอาไก่อันนี้หรือไก่อันนี้
ใช่
ไก่ไก่ไก่ที่ปรุงแล้วอ่ะอันไหนก็ได้ฮะใช่ไหมอันไหน
อัน
ใช่
ก็ได้อันไหนก็ได้ใช่ไหม
นี้
อุปกรณ์ในครัวก็มีช้อน มีส้อม มีชาม มีไก่นี่
เขาบอกว่าคลุกแป้ง
นี่ให้เริ่มทำเลยเหรอ
คลุกแป้งคลุกไข่แล้วคลุกแป้งแบบแห้งเปียกแห้ง
เริ่มทำเลยลูก
ใช่ไหมหรือเปียกแห้งเปียก แห้งเปียกแห้งแห้งเปียกแห้งถูกแล้วนะฮะแห้งเปียกแห้ง
ใช่ อันไหนแห้งล่ะ
อ่าอันนี้แห้งเลยใช่ครับ
ออก ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆแต่ไม่ไม่มีน้ำมันครับไม่มีไขมันนะฮะ
ใช่ นะครับทุกท่าน
ไข่ ครับผมเดี๋ยวนะพี่ <laughs>
ดูจากท่าแล้วโปร
อ่าคือมันก็น่ารักไงก็แบบ
อ่าก็
ง่ายๆสบาย
เออถ้ามาแบบโปรโปรมันก็ไม่ขำ
เข้าใจได้
ๆไม่แล้วหม้อฟิลิปนะ
ใช่ปะล่ะ
ดีแล้ว
ช่วยเลย อย่างที่บอก ห้าสิบเจ็ดสิบ
อ่าใช่
เก้าสิบ
ยังไงก็อร่อยแล้วก็อีกรอบหนึ่ง
อันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่อีกรอบหนึ่ง
ครับ อันนี้อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ด้านหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อย
ปึ๊บ และอันนี้ล่ะ
เท่านี้เลย
อันนี้โชว์เฉยๆอ๋อโชว์เฉยๆ
เราจะกินสองชิ้นไหมอันนี้โชว์เฉยๆโชว์โชว์ทำไมนะ
โชว์เฉยๆให้รู้ว่าเป็นไก่
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพี่เอกกี้
เอา
เอาด้วย
ค่ะ
ฉันต้องกินไก่กันด้วย
อ๋อให้สำหรับพี่เอกกี้ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ได้
เอางั้นอันนี้ใส่ใส่หม้อหรือพักไว้ก่อน
เออ
อันนี้เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันไหมสองข้างมันสามารถที่จะตั้งอุณหภูมิแล้วก็กด
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้
ถูกต้อง
พร้อมกันได้
ไม่เป็นไร
ครับผม
เลย
เดี๋ยวใส่รอไว้ก่อน
ส่วนเครื่องนี้ตั้งโชว์ไว้ให้ทุกคนเห็นเฉยๆนะฮะ
อ่า ของของนนท์ทำอะไรลูก
อ่าของผมก็คือเอาเข้าไปเฉยๆเลยฮะไม่มีอะไรเลย เอาเข้าไปเฉยๆเลย
แค่นี้เลยง่ายๆเลย
ใช่จริงๆให้ผมบีบก็ได้นะหมายถึงบีบเพื่อให้มันเป็นทรงอ๋อครับผม
ไม่ช่วยทางนี้ก่อน
ช่วยทางนู้นก่อน
ครับ
ช่วยทางนู้นก่อนเออ
เดี๋ยวไก่มันไปไม่ถึง
ซึ่งต้องบอกว่าใครอยากได้สูตรแบบนี้ง่ายมากๆเลย
ตกลงเราจะทำกี่ชิ้นนะ เราจะทำกี่ชิ้นไหมหรือว่า ชิ้นเดียวแล้วกันเนาะชิ้นเดียวดีกว่า
ชิ้นเดียวก่อน
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ
ปึ๊บ อ่า
คอนเซ็ปต์คือสุกพร้อมกันนะฮะอันนี้เราเอาเข้าไปกี่ชิ้นดี
มาถึงนนท์บ้าง นนกุล
สามชิ้นเลย
สามค่ะ
สามชิ้น ซึ่งเดี๋ยวผู้บริหารคุณวุฒิชัยต้องชิมด้วยนะคะทราบทราบคิวใช่ไหม
ทำอาหารครั้งแรกก็มีคนชิมเต็มไปหมดเลย
คนชิมเต็มแล้วก็อีกห้าผู้โชคดี ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะรับใบเสร็จถึงบ่ายสามนะ
ครับ
นะทุกคน
อ่าเนี่ยฮะ
นี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออครับอะไรตกใจหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ได้ใส่
ใส่อะไร
เกือบไปแล้ว <laughs> ฉีดฉีดน้ำอันนี้เป็นสเปรย์น้ำมันนะฮะ
สเปรย์น้ำมันเบาๆนะไม่เน้นน้ำมันเยอะ
สเปรย์น้ำมันเบาๆนะครับผม อ่า โอ้โห
เออ
โอเค
ปึ๊บ
นี่คือคนที่ทำอาหารไม่เป็นทั้งคู่นะครับ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า
แต่เราต้องมีตัวช่วยที่แบบช่วยเรา
ใช่แล้วลอยนะครับ
อ่ะหลังจากนั้นนะฮะเราก็ดูที่หน้าจอเปิดปุ๊บ
อ่า เปิดปุ๊บ เซตที่ อ่า อันใบแรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปเซตที่ อ่า กดปุ่มแป้ง
เดี๋ยวอันนี้แปดนาที
ไม่ เราต้องกดปุ่ม
อ่าอ่า
อ่า
เออ
กดค้างได้นะครับผม ปั๊บ ไปที่อันที่สอง กดไก่นะครับผม กดไก่เสร็จปุ๊บไม่ต้องยุ่งกับเวลานะฮะ แล้วก็มาที่นี้ครับ ฟังก์ชันสุกพร้อมกันนะครับ แล้วก็กด แค่นี้เลย
แล้วเราก็รอ
หมดแล้วจบแล้ว รอเวลาอย่างเดียวเลย
ยี่สิบห้าที
ยี่สิบห้านาที
ซึ่งเดี๋ยวเอาโต๊ะมานั่งพูดคุยสัมภาษณ์ตรงนี้เลยเหมือนสมมุติถ้าอยู่บ้านไงเราทำอย่างนี้ถูกไหมเราก็ไปดูซีรีส์ต่อไปดูนั่นดู
<laughs> ใช่แล้วก็ไปดูจะตั้ง
ใช่ทำอะไรก็ได้
นี่
เวลาไว้อะไรอย่างงี้ครับผม
แล้วค่อยเดินกลับมา
ใช่เพราะ
อันนี้ก็คือข้อดีของการมีแยกสองสอง
สองตะกร้า
ค่ะสองตะกร้าเพราะฉะนั้นก็
ใช่สุกก็สุกพร้อมกัน
เออไม่ต้องมาคอยดูว่าเอ๊ะอันไหนอะไรยังไง
ทานก็ทานพร้อมกันใช่
ไม่ต้องพะวงก็กลับมาเปิดทีเดียวเสร็จพร้อมกันเลย
เออ วิทีนี้เวลาไปแบบไปถ่ายละครละครไงฉันอยากกินไก่ทอดจะก็ยกหม้อไปให้
ออกยกหม้อนี้ไปเลย
ใช่
สวัสดิการ
ก็ยกจริงๆก็ยกไปได้นะเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เออ
ไม่แล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยสะดวกด้วย
อืม
อันนี้เราเริ่มแล้วใช่ไหมอันนี้ผม
อ่ะเริ่มแล้ว
ยังไม่ได้กดสตาร์ทเลยอ่ะคุยไปเจ็ดคุยไปเจ็ดคุยไปเจ็ดนาทีแล้วว่า
<laughs> กด ผมยังไม่กดเลย
<laughs> กดยังลูก
กดแล้วนะ ผมว่าผมกดแล้วนะกดแล้วเออเออกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
แต่มันไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนะ
ผม
อันนี้เธอกดปิดหรือเปล่าแอป
อันนี้คือกดหยุดปะ
ไม่ใช่
อ่ะ
อันนี้คือกระพริบไฟกระพริบคืออ่ะถ้าไฟกระพริบคือ
อ่ะมาช่วยกันดูหน่อยมาช่วยกันดูหน่อย
จริงๆมันเป็น demonstration นะฮะอ่า
อ่า
demonstration ให้ทุกคนเห็นนะครับผม
อ๋อ
ผมเราก็
นี่ดูหน่อยอ่าคุณ
อ่า
คุณสมชายดูให้หน่อยจ้ะ
อันนี้คือเริ่มคือถ้ากระพริบแปลว่าหยุด ถ้าไม่กระพริบแปลว่าทำงานอยู่อ่านี่ไงเวลาลดแล้วเวลาลดแล้วใช่ฮะ
ถ้า ทำงานอยู่นี่ไง มันมีความขยับแล้วว่า เราคุยไปเจ็ดนาทีแล้วว่าแต่ว่า
ใช่ฮะ
เมื่อกี้ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่อ๋อยังไม่ได้กด
<laughs>
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้ตอนนี้เราติดตามซีรีส์อะไรของนนกุลได้บ้างลูก
อ๋อ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้หนึ่งสรภูคืนชีพนะครับผม แล้วก็มีร้อยเล่ห์เกมออฟฟิศนะครับ
ครับ
เพิ่งจบไป
เออ
ของช่องสามนะครับ
แล้วแอปล่ะ
ภาพยนตร์เมื่อไหร่คะ
ภาพยนตร์หนึ่งสิงหาคม
อุ้ยแอปช่วยกันดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ไม่ได้ นี่ไงตั้งแต่เป็นพิธีกรอ่ะ จะตกงานแล้วเนี่ย
ไม่อดไม่ได้ต้องทำหน้าที่ต้องบอกด้วยสิคะว่าเข้าที่ไหนอะไรเมื่อไหร่เข้า
อ๋อเออช่วยกันช่วยกัน เออ เรื่องอะไร
ขออภัยครับ
พรุ่งนี้
หนึ่ง สิงหาคมนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เออ แล้วจะไปดูพร้อมกันวันไหน
ไปดูมาแล้วครับผมเมื่อวาน
อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไปดูมาเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อวานรอบสื่อ
รอบสื่อ
รอบสื่อ
รอบสื่อรอบสื่อ
แล้วนั่งด้วยกันไหม
รอบสื่อไปทำงานไปทำงาน
นั่งนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
ทำไมตอบไม่ตรงกัน
เอ้า
เอาเหรอ
คนดูบอกนั่งด้วยกัน คนดูบอกไปทำงาน แล้วพี่กี้จะเชื่อใครอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าก็ถึงได้ไป รอบสื่อ
รอบ
อ่ารอบ
ไง
สื่อ
สื่อ
ไปรอบ
แล้วถ้าไม่ไปรอบสื่อจะไปดูอีกวันไหน
อ่าวันไหนดีครับ
ฮะ
วันไหนดี
ต้องรอเช็คคิวพี่เอกกี้ค่ะ
อ๋อไปดูกับพี่เอกกี้
ที่ไม่ไม่ ไม่ต้องเป็นพิธีกรในงานการดูหนังของคุณค่ะ
ครับผม
เอ ออ่ะละครละครตอนนี้มีถ่ายทำเรื่องอะไรไหม
ยังไม่มีค่ะพักอยู่ค่ะ
ครับ พักอยู่เนอะโอ้โหก่อนหน้านี้ก็
ค่ะก็มีแต่งานพิธีกรแล้วก็โฆษณาค่ะ
เออ รับรับรับเป็นพิธีกรอีเวนต์อย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็ได้อยู่นะคะ
เฮ้ย อย่ารับเลยเต็ม
ฮะ
เต็มแล้ว
เต็มไม่นะเมื่อกี้นี้ <laughs> บอกว่าได้อยู่ของปีนี้
ได้อยู่ ได้อยู่ คุยเรื่องอาหารดีกว่าเป็นเรื่องแล้วไม่พูดเรื่อง
ครับผม
พิธีกรแล้ว อ่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีตัวช่วยดีๆแล้ว
ครับผม
สมมุติว่าเราอยากจะทำเมนูอื่นๆเนี่ย แอปอยากเลือกจะทำเมนูอะไร เออ